สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้มากินข้าวจ้ายกให้ดูไม่ได้นะพี่น้อง มันจะหก อันนี้เป็นขนมต้มโยนอะไร ลูกโยน ลูกโยนไป ข้าวต้มจ้าพี่น้อง ข้าวต้มข้าวต้ม <laughs> ยังจะอดถ่ายรูปไม่ได้อีกแหละข้าวต้ม แล้วก็ปลาดุกคือเก้าอันนี้แกงเปิดหน่อไม้คือเก้าแล้วก็มีพิเศษขึ้นมาก็คือแกงส้มผักบุ้ง มาเด้อพี่น้องเด้อจวดจัดฟัดบึ้ม หาเข่าก็จะแก้วหาเข่าคอยก่อนเข่าก่อนเข่าอยู่ได้ หาเข่าก่อนจ้า หกเบิดแล้ว โอ้ยมีแก้วไม่ได้เอาไปเอาซ่อนจ้าพี่น้องขออนุญาตไปเอาช้อนก่อนเด้อ อืมแล้วแก้วไปเอาช้อนสด มาจ้าพี่น้องกินเลยจ้า แล้วแก้วลืมซ่อนเมื่อกี้เนี่ย กินแกงอันนี้ก่อนผักบุ้ง แกงผักบุ้งยั่วๆเลยจ้ะ อืม แกงผักบุ้งใส่ไอ้นั่นมะกอ แล้วก็แกงเปิดหน่อไม้ อร่อย อืมแกงผักบุ้ง เนาะ ผักบุ้ง ผักบุ้งยั่วๆคำใหญ่ๆ อืม คำใหญ่พูด เออกินเออ ปลาดุก เมื่อวานเกียแก้วก็กินปลาดุกวันนี้กินปลาดุก เด็กมันต้องเอามากินเพราะเด็กมันกินเหลือเด็กมันเอาซื้อมากินไปโรงเรียนไหม แล้วก็กินกับแกงส้มผักบุ้งมันก็เข้ากัน อืม วันนี้ไม่มีข้าวไรเบอรี่ เจ๊แก้วออกไปแล้วเจ๊แก้วบอกว่าเขาบอกว่ามืด ข้าวไรเบอรี่หมด แกงเปิดออกมาเห็นไหม เป็นดุนๆเลยพี่น้องเพิ่นแกง อ่ะ อืม <laughs> ข่อยก็แต่งหนาบคือยายชมพูเท่าไหร่ เคยคือยายชมพูใช่วะ อืมมึงเผาเยอะไหมเนี่ย สิบดแล้วเนี่ย ไม่ได้กินข้าวเยอะ ข้าวอะไรเยอะแก้วดิ เข่ากัน นั่นแหละ อืม อันนี้ลูกโยน ไม่มีใครถ่ายรูปให้แม่พี่น้อง แคปเด้อ บุมีใครถ่ายรูปให้คอย เจ้าแคปเด้อ อืม อร่อยยั่วๆแซ่บๆอีกคำหนึ่ง อืม ไปกันเด้อจ้า ฮักทุกผู้ทุกคนเด้อเพื่อนๆเด้อเป็นกำลังใจให้กันนะเด้อจ้า